ราศีกรกฎ Cancer คนที่เกิดช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม การงานช่วงครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก้าวเข้าสู่ความเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากขึ้น มีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ เจอกับโจทย์ใหม่ๆเข้ามาท้าทาย มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงมากหรือถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายแบบกะทันหัน หรือถ้าอยากออกจากงานอยู่แล้วปีนี้สามารถทำได้ งานที่ส่งเสริมชีวิตจะเป็นงานด้านวางระบบวางแผนการบริหารจัดการ ยิ่งถ้านำเรื่องของเทคโนโลยีหรือออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องจะยิ่งดีการเงิน มีเกณฑ์ดวงรายได้ที่ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะมาจากการทำงาน น้ำพักน้ำแรงมากกว่าโชคลาภ จะมีประเด็นการถูกหลอกถูกโกงที่แรงมาก ระวังในการเซ็นเอกสารสัญญาบัญชีตัวเลขให้มากเป็นพิเศษ หรือถ้ามีการร่วมหุ้นลงทุนหรือเจรจาธุรกิจ ต้องอย่าพลาดพลั้งทำให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบความรัก จะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ปัญหาความเครียดต่างๆ ยังคงมีอยู่ เพียงแต่คนมีคู่แล้วจะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาประสานให้ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง หรือคู่รักที่พร้อมหาฤกษ์ยามแต่งงานมั่นหมายมีลูกมีบุตร จังหวะดวงส่งผลดี สำหรับคนโสดมีจังหวะที่ดีของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เจอคนที่เข้ากันได้สุขภาพ ต้องเตือน ครึ่งปีหลังจากนี้ ระวังโรคระบบทางเดินหายใจหรืออาการหน้ามืดหมดแรง ดังนั้นต้องดูแลใส่ใจกับเรื่องสุขภาพให้มากขึ้น แต่ด้วยยังไม่มีดวงดาวร้ายแรงเข้ามาซ้ำเติม อาการที่เกิดขึ้นจะมีโอกาสในการรักษาที่ดี การรักษาที่ดี